สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของประเภทของ Isomer นะครับ แล้วก็หลักการของการเขียน Isomer ด้วยนะครับ ประเภทของ Isomer ครับ เราสามารถจะจำแนกออกได้เป็น 2 กลุ่มใหญ่ๆนะครับ กลุ่มแรกก็คือ structural isomerism ครับ ก็คือปรากฏการณ์ของ Isomer เชิงโครงสร้างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าการเกิด Isomer ประเภทนี้นะครับ เราจะสังเกตที่โซ่ของคาร์บอนนะครับ จะสังเกตของตำแหน่งของพันธะต่างๆ หรือว่าตำแหน่งของหมู่ functional นะครับ ต่อไปกลุ่มที่ 2 ครับ กลุ่มที่ 2 ก็คือ stereo isomerism ครับนะ ลักษณะของ stereo isomerism ก็จะมีอยู่ 2 แบบนะครับ ก็คือ geometric stereoisomerism แล้วก็ optical stereoisomerism ครับ ซึ่ง isomerism ประเภทนี้นะครับ ในระดับชั้นม.ปลาย เราอาจจะยังไม่ได้ไปสัมผัสกับรูปแบบนี้สักเท่าไหร่นะครับ แต่เราจะมุ่งทำความเข้าใจเกี่ยวกับ structural isomerism มากกว่านะครับ ก่อนที่จะไปรู้จักประเภทอย่างลึกซึ้งนะครับ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับหลักการของการเขียน Isomer กันซะก่อนนะครับ เพื่อจะได้ทำความเข้าใจประเภทของ Isomer ชนิดต่างๆ และสามารถที่จะเขียน Isomer ได้ด้วยนะครับ หลักการแรกในการเขียน Isomer นะครับ ก็คือการพิจารณาสูตรโมเลกุลก่อนนะครับว่าเป็นสารประเภทใดครับ ซึ่งเมื่อเราสังเกตจากสารสูตรโมเลกุลนั้นแล้วเราก็จะรู้ครับว่าเป็นสารพวกไฮโดรคาร์บอนนะครับ เป็นพวกแอลเคนแอลคีนแอลไคน์หรือเป็นพวกอะโรมาติกไฮโดรคาร์บอนหรือเป็นพวกที่เป็นสารอินทรีย์ที่มีออกซิเจนเป็นองค์ประกอบ หรือเป็นไนโตรเจนเป็นองค์ประกอบนะครับ เป็นสารประเภทใดนะครับ เราก็สามารถที่จะสังเกตได้จากสูตรโมเลกุลด้วยนะครับ เราก็สังเกตจากชนิดและก็จำนวนนะครับของอะตอมที่เป็นองค์ประกอบอยู่ภายในสูตรโมเลกุลนั้นนะครับ เมื่อเราทราบแล้วว่าสูตรโมเลกุลนั้นเนี่ยเป็นสูตรโมเลกุลของสารประกอบชนิดใดนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือเราก็จะนำมาเขียนเป็น Isomer ครับนะครับ ซึ่งการเขียนเป็น Isomer นั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นสารพวกโซ่เปิดนะครับ โซ่เปิดก็คือพวก open chain หรือเป็นพวก acyclic นะครับ เราก็มักจะเริ่มต้นเขียนจาก Isomer จากตัวที่มี C ต่อกันเป็นสายยาวที่สุดก่อน หมายความว่าเราก็เอาจำนวนคาร์บอนทั้งหมดที่อยู่ในสูตรโมเลกุลนี้แหละนะครับ มาเขียนต่อกันเป็นเส้นยาว เป็นเส้นตรง เป็นโครงสร้างที่ง่ายที่สุดก่อน หลังจากนั้นนะครับเราก็ค่อยๆลดความยาวของคาร์บอนลงมา โดยการเอาคาร์บอนนั้นเนี่ยมาต่อเป็นกิ่งก้านสาขาตามจุดต่างๆนะครับของโซ่คาร์บอนที่ทำหน้าที่เป็นโซ่หลัก นะครับ ตอนนี้พอมีกิ่งก้านเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะระบุได้แล้วว่าส่วนหนึ่งเนี่ยทำหน้าที่เป็นโซ่หลักนะครับ และส่วนที่นอกเหนือจากโซ่หลักก็จะเป็นพวกหมู่แทนที่ก็คือพวกที่เป็นโซ่กิ่งนะครับ เป็นกิ่งก้านสาขาของโครงสร้างนั่นเอง นะครับ เราก็ลดลงมานะครับ ครั้งละ 1 อะตอม 1 อะตอม 1 อะตอม ทำแบบนี้เรื่อยๆนะครับ จน ไม่สามารถที่จะเขียนรูปแบบอื่นๆได้อีกแล้วนะครับนะ โอเค ในกรณีที่เป็นไฮโดรคาร์บอนแบบวงหรือเป็นพวก cyclic chain นะครับ เราก็มักจะเริ่มจากวงที่เล็กๆก่อนนะครับ โดยวง cyclic ที่เล็กที่สุดเนี่ยจะเกิดขึ้นจากอะตอมของคาร์บอนตั้งแต่ 3 อะตอมขึ้นไปนะครับ ก็คือเป็นพวกที่ ไซโคลโพรเพนนะครับ เป็นโครงสร้างที่เล็กที่สุดละนะไซโคลนะครับโพรปะเนี่ยนะครับ คือเป็นวงไซโคลที่เกิดขึ้นจากคาร์บอน 3 อะตอม นะครับ แล้วค่อยเพิ่ม จำนวนนะครับของคาร์บอนในวงเข้าไปมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพิ่มจาก 3 เป็น 4 4 เป็น 5 ก็ขึ้นอยู่กับว่าจำนวนคาร์บอนในสูตรโมเลกุลที่โจทย์ให้มาเนี่ยมีจำนวนเท่าไหร่นะครับ พอเราทำเช่นนี้จนครบแล้วเราก็อาจจะใช้วิธีการเอา คาร์บอนตัวที่เหลือจากส่วนที่มาทำหน้าที่เป็นพวกไซคลิกเนี่ยไปต่อเป็นกิ่งในบริเวณต่างๆของสูตรโครงสร้างแบบวงก็ได้นะครับ นี่คือหลักการในการเขียน Isomer นั่นเองครับ ทีนี้เรามาดูในประเภทของ Isomer กันนะครับว่าประเภทของ Isomer ที่เราต้องการจะเข้าไปเน้นย้ำโดยเฉพาะอย่างยิ่งของการเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายนี้นะครับ ก็คือ Isomer ประเภท structural isomerism หรือว่าเป็น Isomer เชิงโครงสร้างนั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วย chain structural isomerism นะครับ แล้วก็ positioned structural isomerism แล้วก็ functional structural isomerism นะครับ ซึ่ง isomerism แบบนี้เป็น isomerism ที่เกิดจากโครงสร้างที่แตกต่างกันนะครับ ก็จะเน้นไปที่โครงสร้างก็จะมองภาพเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ ซึ่งเป็นผลมาจากการจัดเรียงตัวของอะตอมคาร์บอน ต่างกันทำให้ได้โครงสร้างแบบโซ่ตรง โซ่กิ่ง หรืออาจจะเป็นปลายเปิดหรือว่าปลายปิดก็ตามนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะสังเกตที่โครงสร้างเป็นหลักเลย ทีนี้เราไปดูกันในแต่ละตัวนะครับว่า Isomer เชิงโครงสร้างที่เป็นแบบ chain หรือเป็นแบบโซ่เนี่ยมีลักษณะอย่างไร จากตัวอย่างที่ให้มานะครับ เริ่มจากอันนี้ก่อนเลยครับ สิ่งที่ให้มาเป็นตัวอย่างนี้นะครับ Isomer คู่นี้นะครับ มีจำนวนคาร์บอนอยู่ 4 คาร์บอนเท่ากันเลยนะเวลาเขียนสูตรโมเลกุลก็จะได้เป็น C4 แล้วก็ H10 นะครับ มีสูตรโมเลกุลเหมือนกันเลยครับ แต่การจัดเรียงตัวต่างกัน นะครับ จากหลักการในการเขียน Isomer นะครับ เราเริ่มจากการเอาคาร์บอนมาต่อกันในโครงสร้างที่ง่ายที่สุดก่อนก็คือ เอามาต่อกันเป็นเส้นตรงธรรมดา หลังจากนั้นเราค่อยตัดนะครับ ตัดคาร์บอนตัวหนึ่งเนาะแล้วก็มาต่อกลายเป็นกิ่ง นะครับเนาะก็จะได้เป็นโครงสร้างของโซ่หลักที่มีคาร์บอน 3 อะตอม แล้วก็มีหมู่แทนที่นะครับเนาะตรงนี้ก็คือเป็นพวก alkyl เนาะเวลาที่เราเรียกชื่อก็จะเรียกได้ว่า 2-methyl propane เห็นไหมครับ โซ่หลักกลายเป็นโพรเพนละ ในขณะที่ก่อนหน้านี้นะครับ Isomer ของมันเนาะก็คือบิวเทน พวกนี้โซ่หลักก็คือ 4 คาร์บอน นะครับ4คาร์บอน นะครับโครงสร้างลักษณะนี้เนาะโอเคนะครับเราจึงกล่าวได้ว่า 2 ตัวนี้ก็เป็น Isomer ซึ่งกันและกันครับ นะสองตัวนี้เป็น Isomer ซึ่งกันและกัน ที่ถามว่าเอ๊ะและสามารถทำอย่างอื่นได้อีกไหม ตัดปลายนี้นะครับแล้วก็ไปต่อนะครับกับคาร์บอนตัวนี้ได้หรือเปล่านะครับเป็นลักษณะนี้ได้ไหม C C C แล้วก็เป็นแบบนี้ได้ไหมครับอ่ะทีนี้เวลาดูนะครับมันก็อาจจะเกิดความสงสัยแบบนี้ได้เหมือนกันเนาะนะครับเวลาเราตั้งข้อสังเกตอาจจะต้องมองแบบพลิกด้านสักนิดนึงนะครับว่าจริงๆแล้วสูตรโครงสร้างอันนี้กับสูตรโครงสร้างอันนี้เหมือนกันจริงไหมครับ นะครับถ้าเกิดไม่มั่นใจว่าเหมือนกันจริงหรือเปล่าเราลองอ่านชื่อดูครับการอ่านชื่อนี้เราก็หาโซ่หลักปกติเนาะโซ่หลักนี้ก็มี3คาร์บอนแล้วก็มีเมทิลเกาะอยู่ที่คาร์บอนตำแหน่งที่2นะครับตัวนี้ก็คือ 2 เมทิลโพรเพนเหมือนกัน แสดงว่าสูตรนี้เหมือนกันครับเราอาจจะตรวจสอบว่าเหมือนหรือไม่เหมือนกันจากการเรียกชื่อก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าเราสังเกตแล้วเราไม่แน่ใจว่าโอเคโครงสร้างนี้เป็นโครงสร้างเดียวกันหรือเปล่า นะครับเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นโครงสร้างเดียวกันมันก็จะไม่ใช่ Isomer กันมันคือสารตัวเดียวกัน นั่นเองนะครับหรือไปดูตัวอย่างครับตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับอันนี้เป็น Isomer ของสารที่มีจำนวนคาร์บอนนะครับจำนวน6คาร์บอนนะครับมี6คาร์บอนครับสูตรโมเลกุลเขียนเหมือนกันเลยนะครับC6 นะครับแล้วก็ H14 นะครับ C6 H14 นะครับนี่คือสูตรโมเลกุลของเขานะครับ C6 H14 เริ่มจากเขียนให้เป็นสูตรโครงสร้างที่ง่ายที่สุดก่อนเลยครับเขียนเป็นสูตรโครงสร้างที่ง่ายที่สุดก่อน นะครับก็คือเอาคาร์บอนมาจับกันเป็นโซ่ตรง แบบไม่มีกิ่ง หลังจากนั้นเราค่อยตัดนะครับเอาคาร์บอนมาแล้วก็มาเติมตามจุดต่างๆนะครับมาเติมตามจุดต่างๆนะครับกลายเป็นกิ่งก้านสาขาไป นะครับเนาะก็จะทำให้ได้โครงสร้างที่แตกต่างกันออกไป ประเด็นคือจะต้องได้โครงสร้างที่มีความแตกต่างกันออกไป นั่นเองนะครับ นี่ก็คือประเภทแรกนะครับของพวก structural isomerism ครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นพวก position ล่ะ position structural isomerism พวกนี้นะครับ เราก็จะสังเกตจากตำแหน่งครับ สังเกตตำแหน่งนะ อย่างเช่นในภาพนี้นะครับก็เป็นการยกตัวอย่างของบิวตะ 2 อีนกับบิวตะ 1 อีนครับ ก็คือเป็นพวกแอลคีนนี่แหละนะครับ เป็นแอลคีนที่เราสลับตำแหน่งของพันธะคู่ครับ พอสลับตำแหน่งของพันธะคู่ปุ๊บก็เลยทำให้ได้สารที่แตกต่างกันออกไปนะครับ พวกนี้ก็จะกลายเป็น position isomerism นะครับ แล้วสังเกตจากสูตรโครงสร้างตัวอย่างที่ 2 ที่ให้มานะครับ ตำแหน่งของพันธะคู่ตอนนี้อยู่ที่ตำแหน่งคาร์บอนตำแหน่งที่1นะครับ พออีกสูตรหนึ่งก็คือพันธะคู่อยู่ที่คาร์บอนตำแหน่งที่ 2 แล้ว สังเกตว่าตัว chain เนี่ยตัวโซ่ยังคงเป็นโซ่แบบเดิมอยู่ เห็นไหมครับ เป็นโซ่แบบเดิมอยู่นะครับ ที่ถามว่า เอ๊ะ แล้วถ้าเกิดว่าขยับพันธะคู่ไปเป็นพันธะคู่ตำแหน่งนี้นะครับ จะเหมือนกันไหมกับสูตรโครงสร้างอันนี้นะครับคำตอบคือเหมือนกันครับ วิธีการเช็คก็คือลองไปอ่านชื่อดูนะครับนะถ้าอ่านชื่อปุ๊บ เราสลับเนาะตอนนี้ถ้าเกิดว่าพันธะคู่อยู่ตรงนี้ เวลาเรานับจำตำแหน่งของคาร์บอนก็จะ 1 2 3 4 5 เช่นนี้นะครับ ซึ่งในทางตรงกันข้ามถ้าเกิดว่าเราสลับพันธะคู่ไปอยู่ตำแหน่งตรงนี้ครับ เราก็จะเลือกนับตำแหน่งของคาร์บอนเนี่ยจากขวามาซ้าย 1 2 3 4 5 เพราะฉะนั้นก็จะอยู่ที่คาร์บอนตำแหน่งที่ 2 เหมือนกันกับการสูตรโครงสร้างตัวนี้นะครับ แสดงว่าเป็นสารตัวเดียวกันครับนะครับ แล้วเราก็ลองเรียกชื่อดูนะครับ ก็จะได้เป็นเพนตะ 2 อีนเหมือนกันนะครับนะ ส่วนสารตัวนี้ก็จะอ่านว่าเพนตะ 1 อีนนะครับนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าสังเกตนะครับว่าสูตรตัวนี้ Isomer ก็จะมีได้อยู่ 2 แบบ ถ้าเกิดว่าเป็น position นะฮะ ถ้าจับแบบ position เนาะ ก็จะมี Isomer ที่อยู่บนหลักการ position เดียวกันเนี่ย ก็คือจับได้เป็น Isomer 2 แบบนะครับ แต่ถ้าเกิดว่านับถึง chain นะ เราไปดูความสัมพันธ์นะครับ ไปเปลี่ยนโครงสร้างของโซ่นะครับ เอาสร้างกิ่งสร้างอะไรขึ้นมา ก็จะได้ Isomer เพิ่มขึ้นในขณะที่สูตรโมเลกุลเหมือนกันอยู่นะครับ ลักษณะนี้เนาะอ่ะนะครับ นี่ก็คือภาพที่ยกตัวอย่างมานะครับ โดยการแบบกลับด้านของสารดูนะครับ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสารคู่นี้กับสารคู่นี้คือสารตัวเดียวกันนะครับ คือสารตัวเดียวกันนั่นเองนะครับ นี่ก็คือ position นะครับ พวก structural isomerism ครับ ต่อไปเป็น functional ครับ functional นะครับ ก็คือการทำให้ สารที่มีสูตรโมเลกุลเดียวกันนี่แหละนะครับ มีหมู่ฟังก์ชันในโครงสร้างนั้นต่างกันครับ มีหมู่ฟังก์ชันในโครงสร้างนั้นแตกต่างกัน ซึ่งตรงนี้ก็จะส่งผลต่อคุณสมบัติทางเคมีด้วยนะครับ ไม่เพียงแค่สมบัติทางกายภาพอย่างเดียว แต่จะส่งผลถึงคุณสมบัติทางเคมีของเขาด้วยนะครับ อย่างโครงสร้างนะครับคู่แรกอันนี้นะครับ เราจะเห็นว่ามีคาร์บอนอยู่จำนวน 5 คาร์บอนนะครับ เหมือนกันเลย มี 5 คาร์บอนเหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็มีจำนวนไฮโดรเจนเท่ากันด้วยนะครับ แต่ว่าโครงสร้างอันแรกเนี้ยทำเป็นโครงสร้างของแอลคีนที่มีโซ่กิ่ง เห็นไหมครับ ในขณะที่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับเป็นพวกไซโคลแอลเคนนะครับ อีกตัวหนึ่งตัวนี้เนาะเป็นพวกไซโคลแอลเคนนะครับ สูตรโมเลกุลเหมือนกัน แต่สูตรโครงสร้างต่างกัน ต่างกันถึงระดับ functional group เลยนะครับ หรือแม้กระทั่งอีกตัวหนึ่งครับนะอีกคู่หนึ่งนะก็คือตัวโพรพานอลแล้วก็โพรพาโนนนะครับ ตัวนี้เป็นแอลดีไฮด์แล้วก็เป็นคีโตน มีหมู่ฟังก์ชันแตกต่างกันครับ แต่สูตรโมเลกุลเหมือนกันเลยครับ สูตรโมเลกุลเหมือนกันเลยนะ มีคาร์บอนจำนวน 3 คาร์บอนนะครับ มี 1 ออกซิเจนนะครับ แล้วก็มีไฮโดรเจนจำนวน 6 ไฮโดรเจนนะครับ เหมือนกันเลยครับ แต่มีหมู่ฟังก์ชันที่ต่างกันครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือประเภทของ Isomer ครับ ที่เป็น Isomer เชิงโครงสร้าง เราก็สามารถที่จะมองได้ในเชิงของโซ่นะครับ ในลักษณะของการจัดเรียงโซ่ที่แตกต่างกันนะครับ หรือว่าตำแหน่งของหมู่ฟังก์ชันนะหมู่ฟังก์ชันเหมือนกันนะ แต่มีตำแหน่งที่แตกต่างกัน หรือความแตกต่างกันในระดับของหมู่ฟังก์ชันเลยนะครับ อันนี้ก็คือประเภทของ Isomerism ครับ ในคลิปหน้านะครับเราจะมาฝึกคิดกันนะครับว่าสูตรโมเลกุลแต่ละสูตรโมเลกุลเนี่ยเขามีจำนวน Isomer จำนวนเท่าไหร่ เราลองมา practice กันนะครับผ่านบทเรียนออนไลน์ตรงนี้ครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับสำหรับวิดีโอนี้ไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ